สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเสาร์วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะพี่น้อง ครับบ่าวเฒ่าพามาตามต่องวดครับ ยายน้อยครับ มาฟังมาเบิ่งน้ำกันว่ายายน้อยฝันในต่องวดบ่ครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาครับ เลขความฝันยายน้อยสองแปดเก้าครับ มาเลขหน้าสามโตเด้อครับพี่น้องสองแปดเก้า ครับและเลขนกฮ้องบอกกะเก้าเก้าสามครับ งวดนี้มาตามกันต่อครับมาฟังน้ำกัน ว่ายายน้อยจะฝันในตรงงวดบ่พี่น้องเอาเบาๆหลายครับ ไปฟังไปเบิ่งน้ำกันครับ
ว่าตอน ขนาดที่เจ้าของบ่อันนั้นไปได้สวัสดีจ้าเอฟ
ครับสวัสดี
ซี
ค่ะ
ครับยาย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
น้อยครับ
ครับ
แม่น้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
บ่ถือก็บ่เสียใจเพราะว่าเพิ่นก็ให้ให้ถืออยู่
ครับ
ค่ะ
ให้ให้เฮาถือเด้อ เอฟ ซี อย่าว่าเพิ่นให้บ่ถือเด้อ
ครับ ครับ
สองแปดเก้าเพิ่นให้ถือเด้อ
ครับยายน้อย
เอออย่าว่าเพิ่นให้บ่ถือเพิ่นให้ถือนี่แต่ว่าคันสมมุติว่า หมุนสองหมุนสองข้างเลขสามตัวนี่คันแม่นมาข้างหลังนี่ยายน้อยสิได้ห้าใบ
ลอตเตอรี่นะสองแปดเก้า
เออ เออ
มันเป็นเป็นเลขหนาสามตัว
เออมันเป็นเลขหน้าสามตัวยายน้อยเพิ่นเป็นเลขสามตัว
สองตัวอ่าสามตัวท้ายของยายน้อยลอตเตอรี่สองแปดเก้า
เออสามตัวท้ายเออ โอ้ยยายน้อยว่าพอดีเพิ่นหมุนออกไปแล้วได้ยินว่าสองแปดก็ออกไปแล้วยายน้อยบ่ลุ้นอีกเลย
ครับ
เพราะว่าบ่มีหวังแล้วเพราะว่า
อื ม
ซื้อก็คือหวังสามตัว
สามตัวท้าย
เออสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งคือหวังตัวนั้นมันมาออก
สามตัวหนาเนาะครับยายน้อยเนาะ
เออ บาดนี้ก็เลยมาว่าโอ้ยก็สร้างหัวมันเถอะเว้ยกูก็ถืออยู่ดอกตลอดอยู่
ครับ ครับ
แต่ว่าก็ความหวังน้อยอยากได้คือบัดพอพอมาเบิ่งรางวัลที่หนึ่งเห็นเก้ามาแล้ว
ครับยายน้อย
โอ้ยเก้าแปด แปดแปดแปด เก้าอีกนี่เนาะเอิ้นโอ้
ครับ
ย กับบ่เก้าก็เป็นเจ็ดก็ได้เด้
หรือเก้าสามเก้าก็ได้
อืมเก้าสามเก้าเฮงสิได้คักเป็นหยังเพิ่นคือบ่ต่อใส่ให้เฮาซะ
เนาะ ให้เลขนกเนาะ
คันออกเก้าเก้าก็ได้เด้ยายน้อยก็ได้ดิ
ครับ
เอฟ ซี
อ๋อ
ยายน้อยได้ห้าหมื่นพอดีคันออกเก้าเก้า
เก้าเก้านะครับเนาะ
ว้ายายน้อยยังว่าคันมาเป่าเด้อบ่าวเฒ่ายายน้อยยังว่ามันสิมาเก้าเก้ายายน้อยยังว่าเนาะ
ครับ ครับผม
จำได้บ่ยายน้อยบอก
อืมครับ
แต่ว่ายายน้อยก็บอกอยู่เด้ว่านกมันฮ้องงวดก่อนมันฮ้องคุ้มเครือจักมันฮ้องจังไดเป็นเก้า เก้า สาม
ครับ
สามมันสามค่อยๆฟังพยายามฟังจังไดก็บ่ยินแต่ว่างวดนี้มันก็มาฮ้องแล้วล่ะ
ครับ
ฝันก็ฝันแล้ว เอฟ ซี บัดนี้เอาเข้าเรื่องเฮาเนาะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้ทั้งนอนทั้งคิดนำเลข ทั้งคิดนำเลขที่ซื้อแล้วมันไปเป็นหยังจังออกจังซั่นก็ไปตำหนิพ่อเพิ่นอยู่ดอกก็ว่าโอ้
ครับ
กูคือบ่สบายแท้เนาะกูนอนมื้อนี้กูคือบ่หลับเลยเนาะว่าซั่น
ครับ
บัดไปหลับช่วง ตีสองไปหาตีสามละบัดนี้
ครับ
เรามีผู้หญิงผู้หนึ่งเพิ่นมาเอิ้นเพิ่นขี่รถมาเอิ้นเด้ เอฟ ซี
ครับ
อืมนั่นๆๆๆรถคันนี้ครับนี่ทะเบียน้รถเพิ่นนี่
โอ นี่วะครับ
เออ
โอ
เพิ่นมาเอิ้นยายยายว่าซั่น
้ ครับ
โอ้
นั่นล่ะ
โอ้เจ็ดศูนย์สอง
บัดนี้ยายยายว่าซั่น
โอ้
อันแม่นหยังล่ะว่าซั่นเจ้าสิมาทวงอิหยังเลขหัวตะออกอืมเจ้าคือสิฟ้าวมาทวงไวแท้คิดว่าเพิ่นมาทวงเงินค่าหวยบ่าวเฒ่าบ่แม่นว่าซั่น
ครับ
ขออิหยังมาให้เจ้ามีคนฝากของมาให้เจ้าแหมว่าซั่น
ครับ
ยายน้อยออกมาพอดีเห็นแต่ดากรถเพิ่น
ครับ
เห็นแต่ดากรถเพิ่นเลยน้อยก็จำได้ว่าเป็นผู้นี้
อืม อืม
เออเป็นผู้นี้บัดยายน้อยมื้อยามมื้อเช้ามาแม่นบ่วันที่หนึ่งนั่นยายน้อยก็ฝันเลยฝันก็คือวันที่สองพอฝันแล้วเป็นวันที่สองยายน้อยก็ย่างเบิ่งทะเบียนรถเพิ่น
ครับ
อืม
ว่าว้ายว่าซั่นยายน้อยว่าแม่นอยู่บ่หือว่าซั่นยายน้อยว่าดิ เอฟ ซี งวดนี้
ครับ
แม่นอยู่บ่ว่าซั่นเอ้าแม่นบ่แม่นกูก็สิซื้อเพราะว่ากูคนมักซื้อ
ครับ
ยายน้อยว่า
ครับ
บัดนี้นับตั้งแต่วันที่หนึ่งว่าตามแต่วันที่สองมาฮอดมื้อนี้ยายมาเบิ่งคลิปอาจารย์เอ้าเลขกูมาคือกันกับเลขเขาเจ้าแท้มันกูสิเอาเลขเขาเจ้ามาเว้าอีกบ่น้อบาดนี้บาดนี้เนาะยายเราจังเขียนบาดนี้ก็เลยบอกว่าบ้าว่าซั่นเด้นางอยู่มื้อเช้านกบอกมื้อเช้านี่ดิ
นกกระมาแล้ว
อือนกก็มาแล้วมามื้อเช้านี่ดิ
โอ
ค่ะ
ฝน้ตกอยู่มามันบินมาเลยเทิงมันเปียก
ครับ อืม
มันล่ะมาฮ้องว่าสิเลยสิจิบจิบจองมันว่าเข้ากัน
ครับ
อื
กับท้ายรถเลยหมู
มแม่นอยู่
โอ้
จิบจิบจองมันว่า
ครับ
สองนี่จองมันว่าเลย
ครับ
จองนี่สองนี่มันเป็นสองหรือสิเป็นเจ็ดจองจองมันว่า
อืม อ
แต่ว่ายายน้อยบ่ไปตีหลายดอกยายน้อยตีใส่สองเลย
ืม อ่า
อืม
สิบสิบสอง
อืม
อืมสิบสองเลขเลขนกงวดนี่สิบสอง
สิบสอง อืม ครับ
สิบ
อืม
สิบสองสองหนึ่งศูนย์สองมันมาเข้ากันเลยกับท้ายรถ
คันเป็นสิบ แต่ว่าสิบนี่คือจะบ่มาอีกมันบ่สิบนี่
บ่มาดอกยายน้อยว่ามันก็บ่แน่
สิบสอง
มันก็บ่แน่ดอก
<laughs> ครับ
ยายน้อยว่ามันมันก็บ่แน่ดอกมันเป็นได้ซุอย่างเห็นบ่เฮาว่าที่ผ่านมานี่
ครับ
เอฟ ซี เอ้ยมามักเสียเนาะเลขยังว่ามันอาจจะแพ้ดวงเฮายังว่า
ครับ ครับ
ความคิดของยายน้อยยายน้อยวางเสียเลขคันมันออกตัวนี้ของเฮาแม่นบ่
ครับ
สองเก้ามันอาจจะมา
ครับ
มันมามาเก้าหนึ่งเห็นบ่
อืม
แต่ยายน้อยว่าว่าหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกันเฮาซื้อเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดไปหยังเก้าเจ็ดเก้าแปดแต้มเดียวนั่นเด้เนาะ
นะครับ
แม่นอยู่แม่นน่ะ
แต่ว่าบ่แม่นว่าเลขออกแล้วตายแกล้งเขาว่าก็บ่อยากบอก เอฟ ซี หลายตัวคันบอกหลายตัวมันหลาย
นะครับ ครับ
แม่นแต่ว่าเลขความฝันบ่ได้หลายดอกแต่ว่าคันเฮาสิตีขยายไปมันหลายโพดจังซี่นะแม่นบ่ล่ะ
ครับอืม
นั่นล่ะบัดยายน้อยก็ว่าสิล่ะฝันแล้วเลขงวดนี้เห็นบ่บ่เขาจำได้ว่ายายน้อยว่าเก้ามาแน่นอน
แมน
แม่นบ่หมูงวดนี้
อืมแม่นแม่น
แมน
ยายน้อย
แม่นจ้ะ
ยายน้อยฟันลงให้เลยมาสองก็มาเจ็ดเลขงวดนี้
ครับ งวดนี้ฟันที่สองกับเจ็ด
อืม
อือ
เพราะว่างวดที่แล้วนะครับที่มาคุยกับยายหน่อยครับ ลงคลิปยายหน่อยกับฟันว่าเก่า
อืม อืม
เก่ามาแน่นอน
มาแน่นอน
ยายน้อยเก้าเด้เนาะยายยาย
แม่นค่ะ
แมน
น้อยงวดนี้ยายน้อยยายน้อยว่าสองนี่สิมาหลายกว่าเจ็ด
ครับ ครับ
เพราะว่ามักสองเพราะว่า สองเนี่ยเอาทะเบียนรถก็เป็นสองนกฮ้องมันก็เป็นสอง
ครับ
แม่น
มันมาสองไหมคิดเบิ่งบางหนึ่งนกฮ้องก็เป็นเก้าปู่เพิ่นให้ก็เป็นเก้าแหม
อืม ครับ อื
อืม
ม
ก็ยายน้อยสิมักดิ
อ่า
ว่าซั่นอันนี้เอามักเจ้าของบ่มักนำผู้อื่นดอกอันนี้มัก
ครับ
ค่ะ
เจ้าของ
อืม
แม่นบ่ถือก็บ่เสียใจ
ครับ
เพราะว่าเลขพ่อเพิ่นให้แม่นบ่ล่ะ
อ่าแมนครับ
อืม วันนี้เพิ่นก็ให้เห็นบ่อ๋อ
อันนี้งดเก่า
อืมงวดก่อนล่ะ
นะครับ
นี่นะเอ้ยนะ
เนี่ยเนาะครับยายหน่อยเนาะ
อืมคัน
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม
คันคันมันมีแนวคาปากอยู่ยายน้อยนี่น่าสิบอกว่า ซื้อหนึ่งเก้านำนี่ว่าสิว่าอยู่ก็เลยมันมีแนวคานั่นแหม
เนาะ ครับมีทั้งสองเก่ามีทั้งเก้าสามเลขนกเก้าเก้าสามเลขยายหน่อยฝันนี่พี่น้อง
เออ เออ อืม
ครับแม่นอยู่ด้วยครับผมสองแปดเก้าสามตัวหนา
อืม
เนาะครับเนาะ
ยายน้อยเห็นยายน้อย้ฟังเพิ่นออกแม่นเอฟ
โอ ครับ
ซี
ค่ะ
เพิ่นมาออกตัวนี้ยายน้อยโอ๊ยมันไปยังบ่ไปออกข้างล่างยังสิได้ตั้งห้าใบเด้อบ่าวเฒ่าเอ้ย
ครับ ถ้าเป็นในสามตัวไทยได้หาใบเล่นมาสองแปดเก้า
อืม ได้ห้าใบแล้วเนาะซื้อคักคือหยัง
ครับ อืม
บัดนี้มันมาออกข้างล่างบัดนี้เลขอันสามอันสามหนึ่งสี่หนึ่งสามอ่ะลูกสาวโทรมาบอกกันนำอีกดิ ลอตเตอรี่ก็สับกัน
<laughs>
เออซ้ำกันอีกแม่
ไปซื้ออื้อสับกันอีกเพราะว่าอันซึ่งตัวหนามันเป็น
เออ
สองแปดเก้าห้าใบแล้วก็สี่หนึ่งสามอีกสองใบสะสองใบลูกบอกสื่อว่าหลานน้อยที่อยู่เกาหลีมันฟ้อนบอกมัน
ครับ ครับ
มันฟ้อนบอกแม่มันนั่น
อืม ค่ะ
แม่ว่าจังเสียแม่ซื้อจังไดแล้วส่วนมิ่นเอ้ย <laughs>
<laughs>
เอามาเขาเลี้ยงเอาปากกามาเขียนบัดนี้
อ่าครับ
สองนี่ยายน้อยฟันธงเลยมาแท้
เอานี่ครับผม
งวดนี้ อืม
ค่ะ
ครับ อ่ายายหน่อยฝันตองงวดอะไรเด้อครับท่านผู้ชมครับแคปเอาตามนี้ เลขความฝันยายหน่อยเจ็ดศูนย์สอง ตีเป็นตัวนี้เล่นมาครับยายหน่อย
อืมอืม
เจ็ดศูนย์สองครับผม ตัดเลนหกประตูครับศูนย์สอง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ ยายหน่อยบอกกลับไว้น้ำเด้อครับผมครับส่วนเจ็ดหนึ่งนี่กันไว้
อืม
ยายหน่อยว่า ศูนย์กับหนึ่งบ่ยายหน่อยหรือยังไงศูนย์กับหนึ่งอาจ
อืมศูนย์กับหนึ่งมันเป็นตัวเดียวกันไปแทนกันอืม
อ่าครับผม ส่วนเลขนกยายหน่อยบอกว่ามือเสามาห้องบอกแล้วครับมือเสาฝนตกด้วยครับท่านผู้ชมครับสิบ สิบสอง
อืม
ครับถ้าสิบสองเทือจะสองศูนย์ศูนย์สองตัวนี้ก็ตรงกัน
คือเก่า
ครับ อ่า
อืม
หรือหนึ่งสองก็คือตัวนี้สิบสองตัวนี้พิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ
ครับ เพิ่นจะเปลี่ยนแปลงเพิ่นจะมาห้องใหม่บ่ยายหน่อย
จังว่าถ้าเบิ่งกัน เอฟ ซีคือจังหวัด
อ่า
ทุกงวดเพิ่นก็บอกซ้ำบอกแล้วก็แล้วคือฝันก็บ่สั่นฝันซ้ำฝันแล้วก็คือ
ครับ อ่า
ค่ะ
ฝันแล้วบ่ได้ฝันลำลีลำไร
อืม
อ่า
จ้ะ
อืมลงก่อนสิว่าโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายก็ต้องถามมาอีกก็ได้มันอีกหลายมื้ออยู่
ครับ แมน
แม่นค่ะมัน
หา
แต่ว่า
ก็สิหัวกะ
ยายหน่อย
อืม
เริ่มเนาะ
เพิ่นฝัน
อืม
ค่ะ
ดีหรือฝันไม่หรือจังใดก็จะได้แว่กับ มามาหายายหน่อยเพิ่นที่เก่ามาหาอีกที่เก่า
มาหาอีกเออเออเออ
ค่ะ
ครับ
บ่ได้ไปง่ายแม่นบ่ค่ะแม่น้อยบ่ได้ไปเกาหลีง่ายแม่นบ่
บ่ได้ไปง่ายเพราะว่าสิท่าส่งคนงานให้ลูกก่อน
อ่า ครับ
สิท่าส่งคนงานให้ลูกก่อนบัดเที่ยว
อืม
ค่ะ
ที่สามแล้วเจ้าของจั่งสิไป
จังสิไป
ได้อีกอยู่ดอก
อ๋อ
อ่า
งวดสองงวดอยู่ดอก
ครับจังว่าจังว่า
ค่ะ
อืม
อ่า เอฟ ซี ครับยายหน่อยเพิ่น <laughs> เพิ่นจะไปเที่ยวเกาหลี
<laughs>
ไปเที่ยวเกาหลีแล้ว
อ่า ครับเพิ่นจะไปเที่ยวเกาหลีเพิ่นจะ
ค่ะ
ถ้าถ้าซะเกินเออ
ไปพักผ่อน อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อใดว่าเออไปสิบอกดอกแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็หาเงินค่าเครื่องตั๋วเสียคืนล่ะ
อ่า ครับ
<laughs>
อ่า
<laughs> อุ้ยถามมาถามมาสามตัวท้ายเนาะยายหน่อยเนาะ
เสียคืนเลย โอ้ ยบ่ว่าแล้วเนาะลอตเตอรี่
โอ้แต่ว่ายายหน่อยก็ย้ำเด้อครับท่านผู้ชมครับเก้าประสันงวดที่แล้วมาแน่นอน
อืม
บ่ผิดพลาดเนาะครับเนาะถือว่าความฝันยายหน่อยกับแม่นนี่ครับท่านผู้ชมครับสองแปดเก้าฝันแม่นเนาะครับยายหน่อยแล้วก็เลขนกเพิ่นก็แม่นย่ำเก้าเก้าสาม
อืม
ขันพูดลังคนยายหน่อยเพิ่นก็ว่างวดที่เพิ่นมาตัวเดียว
เออ
จะเก้าเก้าหนึ่งเนาะยายหน่อยเนาะโอ
อืมเจ้าข้องบ่คนเพิ่นสิว่าโอ๊ยเลขออกแล้วมาบอกว่าเอานับนกใส่บ่นับดอกบ่เคยนับจักเที่ยดอกแต่
ครับ อ่า อ่า อ่า
ค่ะ
ว่าสามเฮาก็เว้าแต่ใดว่ามันเป็นคุ้มเครือมันเว้าเสียงค่อยค่อย
อ่า อ่า
ค่ะ
เออมันเว้าค่อยงวดนี้มันเว้างามคักเลยมันเว้าว่าสิบ
ค่ะชัดเลยแม่นบ่แม่น้อย
สิบสอง
โอ้
สิบสอง
มื้อเช้านี่ฝนตกตกเพิ่นก็มาบ่ได้หน่อย
อือ มา มาแอบอยู่นั่น้
โอ
ค่ะ
ก็เลยนั่งอยู่ฝนตกโอ๊ยฝนตกปานใดก็มาเนาะพ่อเอ้ยเจ้าเป็นจั่งใดน้อว่าซั่น
ครับ ทั้งพุ่นทั้งพุ่นเป็นอ่าสวนยอมยายหน่อยครับนกเพิ่นก็จะมาดีครับมันบรรยากาศดีสวนยอม
บัดนี้ มันก็สิบ
ครับ
สิบสองเที่ยสอง
ครับ
สิบ
อืม
อืม
สิบสอง
อ
ครับ
ว่าจั่งซี้แหมคืองวดว่าสิบแปดสิบแปดสิบเก้าหั้น
ืม
อ่า
ล่ะว่า
ครับ
อันว่าเลขเลขที่มันบอกศูนย์แปดหนึ่
อืม
อืม
งแม่นบ่หนึ่งเพิ่นสิลากยาว
ครับ
แม่นเออ
แม่นบ่ อันนี้เพิ่นก็ว่าสิบสิบสอง
เอาท่าน ครับท่านผู้ชมครับตามนี้เด้อครับเลขความฝันนิดหน่อยครับเจ็ดศูนย์สองครับตัดเลนหกประตูเอาครับตามนี้ครับผมเจ็ดหนึ่งกันไว้น้ำครับเลขนกครับจะศูนย์สองสองศูนย์ตรงกับเลขความฝันครับและกันหนึ่งสองครับ
อืมค่ะ
อืม
เอาคลิปนี้เบาเถาฝากไว้สำนีขอบคุณยายหน่อยครับครับสวัสดีครับ
อ่าโชคดีเด้อโชคดีทุกคนเด้อเฮา <laughs>
ค่ะ